สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับวันนี้เราจะมาพาน้องเล่นบทบาทสมมตินะครับผ่านหนังสือนิทานนะครับ เรื่อง Where is bear? เจ้าหมีอยู่ไหนนะ Where's bear? หมีอยู่ไหนนะการเล่นเสมือนนะครับ หรือว่า pretend play เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เป็นการฝึกสติปัญญานะครับ ฝึกความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็จินตนาการ ถ้าเด็กคนไหนสามารถทำได้เนี่ยแสดงว่าเก่งนะครับ แสดงว่ามีจินตนาการที่ดีแล้วก็มีIQ ที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองฝึกนะครับสำหรับเด็กเล็กนะบทบาทสมมุติผ่านการเล่นนะครับ บทบาทสมมุติกันเป็นสัตว์นะ <laughs> ดูซิว่าสัตว์แต่ละตัวมันมีท่าอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ 2 ขวบ แต่ว่าจริงๆแล้วสักขวบครึ่งก็ได้นะครับ ก็จะมีสัตว์หลายชนิดเลยนะฮะมีตัวอะไรบ้างมาดูก่อนนะฮะ tiger นี่ท่าเสือนะ tiger tiger เสือ นะฮะถัดมา fox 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 นี่คือตัวอะไรหมาจิ้งจอกนะทำท่าเจ้าเล่ห์นะ <laughs> ผมก็ทำท่าไม่เหมือนนะ ไปคิดท่าเอาเองนะ bird bird ทำท่าบินนะ บิน and turtle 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 คือท่าเดินช้าๆก็ได้นะทำท่าเดินช้าๆ turtle นะ and frog frog ก็ทำท่ากระโดด frog นะครับ and the bear bear ทำท่าหลับก็ได้นะ มีจำศีลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราพูดชื่อสัตว์อะไรสักอย่างเนี่ยในเรื่องนี้ให้เราทำท่าประกอบไปด้วยนะ แล้วก็ให้น้องเนี่ยทำท่าตาม คือเด็กอายุประมาณสักขวบครึ่งหรือ2ขวบเนี่ยเขาจะเริ่มมีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่ทำตามเราได้ละนะก็ถ้าเกิดว่าน้องไม่ทำตามเนี่ย อันนี้เป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถสังเกตได้ ว่าน้องเนี่ยทำท่าตามในขณะที่เราเล่านิทานหรือเปล่านะครับอย่างเช่นผมจะลองดูนะครับ bear ทำท่าหลับนะ and tiger her ทำท่าเสือไปด้วย They are friends ทำท่าเป็นเพื่อนกันนะ They are friends. We are friends. They are friends. เขาเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนเป็นยังไง เป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนไปเล่นด้วยกันนะ ไปเล่นด้วยกันนั่นเอง They are friends. วันนี้เขามาเล่นอะไรกันทุกคน วันนี้เจ้า Tiger her กับ Bear ทำท่าหลับ จะไปเล่น hide and seek ไปเล่นซ่อนหากันเถอะทุกคน เจ้า bear อยู่ไหน Where's bear? Knock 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 ทำท่าเคาะต้นไม้นะ knock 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 อยู่ในต้นไม้หรือเปล่า Is he here? เจ้า bear เจ้า bear อยู่นี่หรือเปล่า Where is the bear? Where's bear? อยู่ในนี้หรือเปล่า Knock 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 ทำท่าเคาะต้นไม้แล้วก็ดูสังเกตว่าน้องเนี่ยทำท่าเคาะตามหรือเปล่านะครับ No อยู่ไหม ไม่อยู่ อ้าว แล้วใครอยู่ที่ต้นไม้ล่ะ The bird. Blue bird. นี่ฉันไม่ใช่หมีนะ ฉันเป็นนก Hey bird, come here, let's play. No, I don't want to play with you. <laughs> เจ้านกไม่ได้อยากเล่นด้วยนะ I'm flying away. What is he doing? He's flying. นี่ดูสิเจ้านกทำไรอ่ะ อย่าลืมชี้อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราทำได้คือชี้ พยายามชี้บ่อยๆ ชี้ว่านกทำไรอ่ะลองชี้ที่นกสิ I'm flying. ฉันกำลังบินอยู่ I'm flying. โอ้โอเค เออเจ้านกเนี่ย ช่วยฉันไปตามหาเจ้า bear หน่อยได้ไหมโอเค ได้ นี่เจ้านกมาดูสิ เจ้า bear อยู่ในนี้หรือเปล่าแบบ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  splash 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 ทำท่าเดินย่ำบนน้ำนะชบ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 เป็นไง เอ้ย the bear is not here. เจ้า bear ไม่ได้อยู่ที่นี่นะนกหรอเออโอเค ลองไปหาที่อื่นดีกว่า Oh no, the bear is not here. But who's here? แล้วใครอยู่ที่ในน้ำล่ะ The frog is here. What is the frog doing? Jumping. The frog's jumping. ดูสินะเห็นไหมอย่าลืมชี้นะ ก็สังเกตว่าเวลาเราชี้เนี่ยเขาชี้ตามหรือเปล่า ดูสิ ดูตรงนี้ The frog is jumping. เราทำท่ากระโดดนะดูซิว่าน้องทำท่ากระโดดหรือเปล่านะครับ ถัดมาก็ the fox. The fox is here. What is the fox doing? The fox is running around in circle. วิ่งเป็นวงกลมนะครับ นี่เจ้า fox ฉันกำลังหาเจ้า bear อยู่เจ้า bear อยู่ไหน โอเค งั้นเราไปหาเจ้า bear กันเถอะนะ อาจจะอยู่ในพุ่มไม้ก็ได้ เฮ้ย เราลองเป่าที่พุ่มไม้ดูสิ Let's blow it. Let's blow the leaves. ดูซิว่าน้องทำท่าเป่าต้นไม้ตามหรือเปล่านะ เป่าแรงๆเลย เจอไหม No. Who's here? ใครอยู่ที่นี่เนี่ย The turtle is here. The turtle. โอ้อยากตามหาเจ้า bear แล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยนะ แล้วก็ทำท่าเดินช้าๆนะ The turtle ทำท่าเดินช้าๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้แหละนะ มีสัตว์อะไรบ้างนะครับ แล้วอาจจะทบทวนนะครับ มี turtle ทำท่าเดิน tiger, frog กระโดด bird บิน แล้วก็ fox running around อะไรเงี้ย running around จะแบบหมุนตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ But where's the bear? Oh, he's on the tree. ทำท่าหลับนะ เจ้า bear ไปหลับอยู่บนต้นไม้นั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่านิทานแบบสวมบทบาทสมมุติไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมไปลองเล่าให้น้องฟังได้นะครับโหลดในลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมเปิดใน iPad ก็ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ กับพบใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ